สวัสดีครับท่านผู้ชม FC แฟนช่องครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาพบกับน้องแพนครับ ซึ่งมื้อนี้น้องแพนเพิ่นก็มาส่งครับ ที่วัดดงนาเพลินครับ เนื่องจากว่างวดที่ผ่านมาน้องแพน เพิ่นไปส่งไสก็ได้แต่14ครับ เพิ่นก็รับไปเต็มๆครับ หลักล้านครับ เอาสำหรับงวดนี้น้องแพนเพิ่นสิได้ตัวใดครับ ที่เพิ่นมาส่งที่ ต้นตะเคียนแม่ย่าสมรครับ หรือต้นตะเคียนที่ มีพญางูจงอางสิงสถิตอยู่ครับ ที่ได้ตัวใดพี่น้องก็ตามแอดมาเบิ่งนำกันครับท่านผู้ชมครับ
มาที่
หยังน้อยาเฮ็ดหยังน้อวนๆกลมๆนี่
ย่าสิเขียนใส่ดินบ่ว่า ศูนย์บ่วนศูนย์ แม่นบ่ ขึ้น นี่
เด้อย่าเอาชัดๆเด้อ
ยาสิใส่ปากกาโบราณบ่
เอาแตกๆปังๆ
นั่นเขียนแล้วนะเขียนแล้ว 061 061
061
แม่นบ่ แม่นอยู่เด้เนาะ เสียงคูเสียง แม่นงู นะ
พญางูจงอาง
เป็นกินไข่อ่ะ
กูได้กินไข่แล้ว
ได้กินที่ไข่เนี่ยจุดจุดจุดไข่นะ
จุด ไข่นะ
จุด เรื่องนี้ ไข่จุดจุด
กูเป็นพญางูจงอางกูบ่แม่นยา
เบิ่งมือเบิ่งมือ
51 52
กูก็บอกว่าบ่แม่นยากูบอกว่าเป็น
โอ้พญา
งูจงอางนี่ก็ว่าผิดเลยว่ะ
โอ้บ่ผิดแล้วบ่ผิดแล้วพญางู
เออสิบ่ให้มันถือ
ให้มันมาเด้อสิมาเรื่อยแถวนี้ล่ะ
52 กูได้กินไข่แล้ว กูอิ่มแล้ว
กาโอมี
กูบ่ได้กินดูนะ
กินไข่หมดจักหน่อยน่ะยังบ่ปู
พญางู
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 งูไปไหนยังพญา
<laughs>
บ่มือ
ปูเพิ่นลงมือเพิ่น
52
ลางบ่
ล่าง
เบิ่งมือได้พี่น้องสังเกตเบิ่งมือนะครับ
อืม
โอ้มาแรงเลยปู
ปูมาแรง
งูจงอางมาแรง
ปูจงอางมาแรงเขียนเด้อแล้วมันนี่เขียนตัวนี้
เพิ่นสิมาเขียนใส่อัน ใส่พื้นอันดิน
061
บัดนี้ยังยา
เอายาเมื่อกี้ผู้ใดเบิ่ง ยาสมอนเบิ่งอยู่ได้แล้ว
เพิ่นให้แล้วเพิ่นให้
เออยาสมอนมีแล้วอันบ่นำกัน
น้ำกัน
อยู่ในเพิ่นแสดงเพิ่นสิให้
ตัวใดก็ออมสินวงหนึงหั่น
อะไร
ยาสมอน
ยาสมอน
ที่ต้นไม้
ตัวไหนจำได้ไหม
เราเห็น20ดิ
มันต้นไม้ตรงนู้นเหรอ
อยู่บน
แต่ว่าแม่ใบสีเห็น20ตัวเดียว
เขาไม่ก็เห็นเป็นเดียว
เป็นตัว45เหรอ
ดีใจที่เพิ่นได้กินไข่
ไข่เลย
เอาไข่มา อยากกินไข่ว่าซั่น
ได้กินแล้ว
บ่ได้มาเอา
2 ปีแล้ว
เขาก็มาบ่ได้แม่ไปทำมาเรียนน้ำเพิ่นมาต้นไม้ จ้าจ้าจ้า
แม่ตะเคียนก็อยากอันได้แป้งกับได้อันเครื่องแต่งหน้าก็เอามาให้แล้ว
โอ้ย
ได้ครบทุกคนแล้ว
ได้ครบทุกคน
ให้ลูกหลานโชคๆมันๆกันเด้อบัดนี้
ตัวเลขก็ตามนี่เนาะ
จ้าตัวเลขก็ตามนี้เลยค่ะ
ขาล่ำดินนาปู
อย่ามาจะสั่นเถอะค่ะบ่ไก่กันนะ
ใส่สุดสวยล่ำอย่ามาถอดขาล่ำ
บ่ไกลกันเนาะไปใกล้กันหมด
ใกล้ๆกัน
ใส่สุดสวยล่ำค่ะ
จะค่อยสิได้หลาย บ่ต้องซื้อหลายตัว
ครับเอาพี่น้อง FC กับเลขอยู่ใกล้กันหมดนะครับ
คือลายน้ำไทย
ไม่ต้องซื้อหลายตัวค่ะ
เราไปบอกอย่างไรเราก็ได้ถอดขาล่ำ
เนี่ยเพิ่นจะหูอยู่ดอกว่าตัวเลขมาจากไสนะเขียนไว้แล้ว
ใส่
สิใส่สุดสวยล่ำเด้อปูยาบ่แม่นถอดขาล่ำเด้อเจจินดาบอกเด้อ สุดสวยสุดสวยเด้อ
ใส่สุดสวยๆล่ำเลย
หัวหน่อยหนูถอดผ้าล่ำอยู่
นี่นิดบ่ได้เว้าเล่นเด้หัวไป
โอ้หัวปลาเข็ง
ยางมาหอดนี่หัวไปเข็งตกปูกลง
ตกมาแต่ใส่
ตกมาแตะเทิงบุญเจแพ้แล้วว่าตะเกาเหล็กปูเหล็กงามันมาขึ้นมากลงแต้มหนึ่งเพิ่นก็เลยตกปุกใส่หน้าก็เลยว่ากันว่า58ก็สิบ่ถิ่มดอกซะดอก บ่ได้เว้าเล่นอีหลีว่ะ
หัวปลาเข็งหัวปลา
หัวปลาเข็งตก เอาแม่นอีหลีมาจังไดก็ตกลงมาแต่พุ่นบาดนี่
กันยางมากกันยางมากกับโซกันเรื่องเลขมาก
โอ้หัวปลาเข็ง
เอาแม่นอีหลีดินั่นนี่หัวปลานั่นแม่
ตกตกลงมา
แม่ค่ะบ่ได้ว่ายวน
ตกมาแต่ปลายไม้พุ่นแม่
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งเอ้า
นั่น
เอาหัวป่าตัวนี้พี่แท่งที่แรกเข้าใจว่าหมากันนี่ว่าโนแม่
โอ้ยหัวปลาปลามีแปด
นี่เด้
หัวปลาเข็ง
นั่นล่ะ
ตกลงมาข้างล่าง
แม่จะตกลงมาข้างล่าง
ยาโยนมาใส่กินปลาแตกเราเดี๋ยวแต่หัวปลาให้
นี่เด้อ
แม่นค่ะ เพิ่นได้แล้วเพิ่นได้กินแล้ว
จะตกมาจากไหน
58เนาะ
อลังการแฮง
หยัง
ทอดผ้าสั้นอยู่นั่นนา
58
ไปแม่ไปทำคลิปแม่
หัวหน่อยไป
เอา58เด้อค่ะ หัวป่าตกลงมาแต่
จากเพิ่นมา
061 061
ยางมานี่ล่ะหัวป่าจักมาแต่จังไดพี่น้องบ่แม่นตั้งเว้าดิเนี่ย
หัวปลาเข็งมีลายมือ
แม่น ลายมือพญางูจงอางครับ061
8บ่
061เอาเบิ่ง
สายสมอนโยนลงมาให้เข้าแล้ว เส้นใจสมอนโยนลงมา
ตรงๆเลยค่ะ ลายมือพญางูจงอางเด้อค่ะ
รับสารภาพเลย
061
ออกก่อนแม่น้องแท่งกับแม่บ่าย
เสียงว่าเอ้าเสียง
กันโตเลข59พี่แท่นเลยว่าตะเกาเหล็กมันลงแต้มหนึ่งที่นี่คือหวดมันหัน
เสื้อบ่มีได้หัวป่า
พี่น้อง
ตกลงมา
เกียรตินะครับ โอ้โสเรื่องหาเก้ามันบ่
โตเลข59มันซื้อยากงวดใดกะอัน
แค่ไปส่งที่สถานที่ที่หนึ่งนะครับ
แม่นเท่ากับลง
ต้นโพทองนะครับ890แล้วก็19
58
สถานที่ที่สองวัดพระแท่นได้206สถานที่ที่สามต้น
8558นี่แหละ
ดงนาเพลิน
หัวก็หาอยู่แล้วเนาะหัวป่าเนาะ
ไปที่ตนบักอันนี้ไปนั่งเฝ้า
ยาแล้วก็ยาเขา
แต่ว่าศูนย์นี่บ่เขียนบ่ชัดปานใด
บ่มีอันบูพระราม
โอ้ข่อยไปน้ำผัวข่อยได้ไป
ไปแม่ไปน้ำผัวเดี๋ยวนี้
ไปใช่ล่ะ
ศาลหลักเมืองไป
วัดป่าบุรพาราม890กับ19วัดพระแท่น206ต้นโพทอง089แล้วก็16วัดดงนาเพลิน095 061แล้วก็52นะครับ
นี้พยายาม
ต้องเอาลำโพงใหญ่ๆมา
พี่น้องบัดนี้เข้าไป
5252
สรุปไทยคลิปครับท่านผู้ชมครับน้องแพนครับวันที่ 16 สิงหาคม 2565 เพิ่นไปส่งที่ต้นพ่อท่องครับ ได้ 16089 ครับ ส่งที่วัดพระแท่นได้ 206 ทรงที่วัดบุรพาราม ได้ 890 กับ 19 ครับ ทรงที่วัดดงนาเพลินย่าสมร 095 ต้นตะเคียนงูจงอาง ได้ 061 กับ 52 ส่วน 5885 นี่ตีจากหัวปลาเข็งที่ตกลงมาจากต้นไม้ครับ เอาให้พี่น้องเอาไปวิเคราะห์เบิ่งครับผิดถูกก็อย่าว่ากันครับทางช่องก็เป็นได้เพียงสื่อกลาง ที่นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุดครับท่านผู้ชมครับ ให้วิเคราะห์ให้ดีๆก่อนที่พี่น้องสิลงทุนครับ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ ขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาให้กำลังแรงใจครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับท่านผู้ชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ